<laughs> ลากพื้นไปเลยจ้ะลูก แต่ไม่เป็นไรมันถอดได้ ถ้าสมมติฝนตกแล้วมันแบบว่า เลอะเทอะนะคะ ก็ถอดไอ้ที่มันลากๆพื้นออกได้ ไป go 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 go
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ park แล้วนะคะ ซึ่งเป็นจุดสตาร์ทแรกของขบวนพาเหรดค่ะ
เป่าให้นางหน่อยจะได้ไม่ moody ร้อน อ่ะต้องเป่าข้างหน้าต้องเป่าข้างหน้า กำลังเดินไปหาเพื่อนคนอื่นด้วยนะคะ หมายังอยากมองเลย หมาไม่เมินค่ะ มีพิธีเปิดอยู่ตอนนี้ อันนี้ก็เหมือนให้มานะคะ เอามาปั๊ม น่าจะมีจุดแบบว่าให้แวะปั๊มเช็คอินตามจุดด้วย เจ้าหญิงของแม่ร้อนแล้วค่ะ วันนี้อากาศอบอ้าวมาก ลมไม่มีด้วย อันนี้ บริเวณรอบๆนะคะ ทุกคนมารอเดินขบวนพาเหรดกัน แต่งชุดกันจัดเต็มมาก
หมดแรง
อันนี้พ่ออุตส่าห์ซื้อมาไว้ให้ trick or treat ที่ อเมริกาเลยใช่ไหม เห็นมันแบบว่า
อืม
cute ๆเนาะ ก็เลยอดใจไม่ไหวหยิบมาเลย
อืม
เอามาไว้แจกแจก อันนี้ก็แจกลูกก่อนละกัน <laughs> ใช่ไหม
เดี๋ยว
แจกลูกก่อนคณะแบบไหนดี
เอาแบบไหนดี
which one
อ่า cookie and cream ไหมอันนี้
มาขอดูหน่อย
กินได้นะ
ขอดูหน่อย
จะเป็นแบบหลาย ๆ แบบรส cookie and cream peanut butter
แล้วก็อันนี้ อ๋อ เป็นของ KitKat เนาะใช่ไหม
Hershey
อ๋อมี Hershey
แล้วก็ Reese
อ๋อโอเค
อืม อ่า เดี๋ยวให้เลือก เดี๋ยวให้เลือกเอามา
Which one do you want? หืม It is a chocolate.
อ่าฮะนะ มาเดี๋ยวคุณพ่อให้เลือก อ่ะ มีอันนี้ด้วย ละลายเหรอนี่ โหแล้วแอบ ไว้ แอบละลายนิด ๆ ไม่เป็นไร
เติมน้ำตาลก่อน เนี่ยเดี๋ยวพี่เนล่าอยู่ตรงนู้นลูกเดี๋ยวเราไปจอย
เออ อ่า เดี๋ยวไปจอย เดี๋ยวไปจอย
ฮานะกินขนมให้เสร็จก่อน เติมน้ำตาลเข้าร่าง จะได้ดูมี energy มากกว่านี้ ช่วงนี้ก็บ่ายสองแล้วนะคะ เรารอเดินขบวนพาเหรดกันอยู่ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เด็กๆต้อง take a nap แต่ว่าเราออกมาร่วมกิจกรรมกันก็เลยจะดูไม่ค่อย joy สักเท่าไหร่
ก็อย่า
โอเค thank you. ว้าว ไหนคุณแม่ขอดูข้างในกระเป๋าหน่อย อ๋อ
ไหนได้อะไรมาบ้าง
ได้คุกกี้ได้เยลลี่โหคนเพียบ คนยาวไปถึงตรงนู้นเลย
แล้วเดี๋ยวก็ข้ามถนนอยู่เทิร์นกลับ
เออ
เอ๊ก็
เนี่ยแล้วก็เดินวนข้ามถนนกลับไปฝั่งนู้น แล้วก็กลับไปที่ park Open your bag and they gonna give you a snack. อ่ะฮานะฮานะ Open your bag. Open your bag. Thank you. Wow, so many snacks. Yeah.
What did you get? Cookies? Candy.
<laughs> Okay, trick or treat. อ่ะ Open your bag. Open your bag. Yes, open your bag. Open your bag. Thank you. Let's go. Oh, so many snacks. So many snacks. Go. Oh, oh. Oh, oh. Oh, are you oh? เราพกมาเหมือนกันนะ Trick or treat ให้ฮานะเป็นคนให้ไหม Trick or treat. Chocolate. ไป follow daddy, follow daddy, follow daddy. Follow daddy.
หนูเดินเองหนูเดินข้ามถนนเองได้เพราะว่า
Yeah, follow daddy, follow daddy.
แม่ ฮาน่ามา
Hannah, come here, follow daddy, follow daddy. Oh, we have another booth, you see?
来，往前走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 。
คนเยอะไม่ไหวแล้ว ต้องให้พ่ออุ้มเข้าไปขอขนม เมื่อกี้โดนมือเสยมาทีหนึ่ง หน้าหงายเลย
有啊，你们发。一人只能拿一个，一人只能拿一个，拜托，好好好，往前走。我知道，我知道，来，你们你们到边边一点，我来帮你们处理。啊，你发独子呀，来，走两边，两边都可以哈，一人拿一个，拜托，不要自己拿，对，他们发好不好？来，可以两边。
เมื่อกี้เหมือนเขาแยกออกมาเพื่อให้เด็กน้อยอ่ะ
ฮะ
เมื่อกี้เหมือนเขาอุ้มออกมาแยกเพื่อให้เด็กน้อย
เพราะว่า
เพราะว่าข้างในคนเยอะแล้วแบบเด็กน้อยเข้าไปไม่ได้
คนเยอะเด็กน้อยเข้าไม่ไหว
เขาก็เลยเหมือนแยกกล่องออกมาแล้วให้เด็กน้อย
แค่นี้ก็โอเคแล้ว จอยจอยแบบ ไม่ต้องเข้าทุกบูธก็ได้ไม่ไหวแน่น
นี่ไง นี่ไง เราอุ้มเข้าไปได้แล้วเราเบี่ยงมา
อ่ะหิวน้ำอ่ะกินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
อ๋อหิวน้ำหิวน้ำ
เราถามอยู่เลยว่ากินน้ำไหม
<laughs> ได้ได้ช็อกโกแลตเยอะ ได้ snack เยอะ
ฮานะฮานะ your bag your bag
Open your bag Open your bag
ไม่ต้องทุกบูธก็ได้มั้ง
เออ อ่ะ
อ่ะฮานะยื่นให้ไปหน่อย
อ่ะอันนี้แวะสแตมป์ตรงนี้นะคะ อ่ะ give it to me thank you
ไป
oh
Let's go.
we got two stamp เดินเข้าไป open your bag open your bag open your bag right here
各位小朋友们，帮我牵着爸爸妈妈的手过马路。过完马路后，第一站是我们的集点站，帮我拿出集点卡，准备盖章。
Give it to him give it to him
ไปดูเขาสิ
Give it to him, Hana. Give it to him. Say thank you.
ไปนะเดินไปหลงมา
还有，前面还有。
Bye, let's go.
来，都给你。
Ah, thank you. Thank you.
我们后面还有。哦。
Oh, you got so many snacks. Hana, Hana, you wanna give it to Daddy first? And you can get the new one, okay? It's already full. Give it to Daddy. Give it to Daddy.
อะไรนะคะโอ้ so many โอเค กลายเป็นเด็กวัดไปแล้ว
เด็กวัด <laughs>
โอเค อ่ะคลิปอ่ะโอเคอ่ะเหลือไว้หน่อย เหลือไว้หน่อย เออ หรือว่าอ่ะหนักไหม ถ้าไม่ ถ้าหนักก็เอามาใส่นะ หรือแค่นั้นพอ โอเค อ่ะ
บูธสุดท้ายแล้วนะคะ ฝนตกแล้วค่ะ ฝนตกแล้วลูก อ่ะพ่อกางร่ม พ่อ พ่อกางร่ม
เดินไม่ไหวขึ้นรถเลยค่ะ ไป
มีคนไม่ไหวแล้วจ้ะ โชคดีที่เอารถเข็นมานะคะ ได้ขนมมาเต็มเลยเนาะ เดี๋ยวตอนนี้เราหาพักพวกก่อน พักพวกหายไปไหนกัน เพราะว่าคนเยอะมากนะคะ จริงๆเราเตรียมขนมมา trick or treat คนอื่นด้วย แต่ว่าเมื่อกี้คนเยอะเลยยังไม่ทันได้แจก แจกบ้าง
จะแจกแล้วเนี่ย
เอาเหรอแจกอ่ะเดี๋ยวรอ
พ่อจะแจกแล้วเพราะว่าไม่งั้นก็
อ่ะ เดี๋ยวแจกได้เลยนะพ่อ อ่ะ เดี๋ยวพ่อจะแจก trick or treat คนอื่นบ้าง
พ่อจะแจกแล้ว เพราะว่าไม่งั้นก็ไม่ได้แจก มานั่ง
เออ
ยืนแจกตรงกลางเลย
พ่อเอากระเป๋า เออ พ่อเปิดกระเป๋ากลางได้เลย
มีอยู่ถุงเดียวไม่ได้เยอะเลย
เออ ไม่ได้เยอะแต่ว่าเราก็ให้ไง
แต่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็มีคน เดี๋ยวก็มีคนมา
เราหาพักพวกก่อน พักพวกเราอยู่ไหนกัน
มาแล้วโอ้ยมามีคนมารุมแล้วมีคนมารุม
<laughs>
มีคนมารุมแล้วมีคนมารุมแล้ว
牵好爸爸妈妈的手，往前移动喽。
จริง
รถแบบเต็มมาก
ได้รับแล้วนะคะ ให้คนอื่นเขาบ้าง
ละลายว่ะ อากาศแอบร้อน
อากาศร้อนไง ช็อกโกแลตละลาย
ละลาย
ไหนเหลือกี่อัน
ไม่นิดเดียวนิดเดียวเฮ้ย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  เฮ้ยหมุนสองเขาด้วย 那说谢谢姐姐
<laughs>
เฮ้ยไหนขามา
อ่ะ
ไหมใครมา
โอ้ sorry take it take it
หมดแล้ว
จากเอลซ่าสู่ผู้ประสบภัย ดีนะ เตรียม raincoat มาฮานะ hold my hand ฝนตกแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่ Junior High School นะคะ เป็นจุดสุดท้ายที่เราจะไปจบกันตรงนั้นนะคะ ตอนนี้คือระหว่างทางของบูธก็คือจะตรงสแตมป์ไม่ได้ปั๊มละ แล้วก็ขนมขนมช่างมันละ เพราะว่าฝนตกนะคะ แล้วลูกก็ อยู่ในทรงนี้แล้วด้วย <laughs> เชียร์เชียร์
可以跟恐龙合照，但不要逗留，不要逗留。最后一个帐篷，最后一个帐篷，这里没有糖果了。
好，前面可以换扭蛋哦。
อันนี้ก็กำลังจะเดินไปแลกของรางวัลกันนะครับ จะได้ของเล่นไหมนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน
哎，小朋友才可以换，
ฮัลโหล เออ
小朋友才可以换。
เออ
小朋友，小朋友
听不懂
啊，
英英文
听不懂啊，英文啊，哎哎。
Oh, this is okay. I I will bring my my daughter to okay.
เดี๋ยวสแตมป์เราได้ครบแล้วเนอะพ่อขอดูหน่อย อ่า ครบสี่อันเราครบเท่าไหร่เนี่ยห้าอัน
ห้าอัน
จริงๆนับอันที่มีสแตมป์ไว้อยู่แล้ว ก็เป็นหกอัน แล้วก็มาแลกรับของรางวัลตรงนี้นะคะ
อะไรนะลูกทำไมนะ
ฮานะ give it to him. Go ไป go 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 with me.
来给我，来摸一个来，
Go.
看有没有 bingo，再来一个。
Go. Yeah. Put your hand inside. Choose one. Choose one. Choose one inside. Choose one. Yeah, choose one. Only one. Yeah. Okay, thank you. Bye bye.
อ่า
Let's go. Let me see. Let me see. Thank you. Wow, what is it? What is it? <laughs> Are you happy now? No, why not? <laughs> Okay, I will help you.
没有了。
ฮานะ Go.
他说跟跟我说没有了，没有，赶快！哎，有，我又换新的，你还说没有？好，
How? ฮานะ
妹妹来，
ฮานะ go.
来，赶快抽，抽一个，快点，好，换人了，往前，往前。
ได้ใช่ไหม
อะไรอ่ะ
เขาให้อีกอันไงก็หมดแล้ว
เออ เขาให้อีกอัน
เห็นว่าหลังจากนั้นไม่ได้แล้วนี่ อร่อยไหมคะ
ฮะ Candy first time Candy first time ยิ้มใหญ่เลย
ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับคลิป Halloween first time ของน้องฮานะนะคะ ครั้งแรกเลยที่ออกมาเดิน Trick or Treat แบบนี้นะคะ คลิป Halloween ที่ถือว่าวุ่นวายแต่ก็สนุกนะคะ มีครบทุกรสเลยนะคะ เหนื่อยแต่ว่าสู้ตายมากๆเลยนะคะสำหรับน้องฮานะ ก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา Krateng Family ในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย